วันนี้นะคะก็อยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ มาส่งรถลูก สวัสดีค่ะ พบกับเนะนะคะกับ Channel Ford Promotion by เนะนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ มาส่งรถลูกค้าให้กับคุณลูกค้าคุณพี่แมวนะคะ ก็อันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นรุ่น Ford Dbl นะคะ รุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างแล้วขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ อันนี้นะคะชื่อคุณ
ภาสินีค่ะ
สุภาสินีนะคะ หรือพี่แมวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เลิกงามยามดีนะคะ ก็มีโอกาสได้มารับรถนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ
ค่ะ
คุณพี่แมววันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ ดีใจไหมคะ
ค่ะดีใจสิคะได้รถใหม่
ได้รถใหม่ดีใจเนาะเซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ดีนะคะประทับใจค่ะแล้วก็
ประทับใจ
ถามอะไรก็ตอบได้หมดทุกอย่างทุกเรื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะไขข้องใจได้ทุกเรื่องค่ะ
ไขข้องใจได้ทุกเรื่องเนาะได้ปรึกษากันเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ
ค่ะ
ก็มีการแนะนำค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตพาคุณพี่แมวนะคะ รับรถแล้วก็อธิบายวิธีการใช้รถก่อนเครื่องที่15,000 โลเจ้าหน้าที่แจ้งแล้วเนาะอันนี้นะคะสามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะคะ ก็คือแค่ล้อ เวลาเจอน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือลุยได้ 80 เซนนะคะ ลุยได้นานประมาณ 2 ชั่วโมง แต่คือแบบก็คือขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ กรณีลุยน้ำคือขับไปเรื่อยๆแอร์ต่างๆเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าไดชาร์จมันจะอยู่เหนือห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็คือสามารถลุยน้ำได้เลยแล้วขับลุยได้เลยเจอน้ำได้เลย นี่คือข้อดีของรถกระบะนั่นเองเนาะ แล้วก็ แบตเตอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการเขาดูแลไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ส่วนฝั่งนี้เราสามารถดูด้วยตาเปล่าได้ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำหล่อเย็นค่ะ เป็นหม้อน้ำถ้ารถสมัยก่อนมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้ก็คือเป็นระบบใหม่แล้วค่ะ ก็คือเราสามารถดูด้วยตาเปล่า เพราะว่ามันเป็นพลาสติกสีขาวที่เรามอง ด้วยตาเปล่าได้เลย ไม่ต้องไปเปิดดู ไม่ต้องทำไม่ต้องอะไรเลย
เดี๋ยวนี้แบบคือทำให้เห็นง่ายไม่ต้องซับซ้อน
ทำให้เห็นง่าย ให้แบบคนที่ดูแลรถได้ก็คือหนึ่งผู้หญิงก็ดูได้โดยไม่ต้องแบบดูเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ผู้หญิงตอนนี้ก็คือใช้รถซะส่วนใหญ่
มาดูแลอ่า อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรามองว่าอุ้ยมันหายไปแล้วเนี่ย เราก็เข้าศูนย์ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือ ช่วยให้เราแบบว่ารถไม่ได้เกิดอาการแบบหนัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหม้อกรองอากาศต่างๆ อันเนี้ยถ้าเป็นผู้ชายก็สามารถแกะออกมาแล้วเป่าได้ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ เวลาน้ำหมดก็คือเติมเองก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราทำการ PDI ก็คือเราเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดน้ำมันเครื่องค่ะ ขออธิบายด้านใน นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นสีดำนะคะ เดินด้ายออกจะเป็นสีเทานะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ งานละเอียดแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ อันนี้จะเป็นที่ เขาเรียกว่าปรับเบาะนะคะ ปรับสูงต่ำนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้โยกขึ้นแบบนี้ ถัดมานะคะอันนี้จะเป็นไฟนะคะ ไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เวลาเราหมุนก็แบบนี้เลย หมุนมาให้สุดเลยนะคะ เป็นไฟออโต้นะคะ ได้ไฟหน้าอัตโนมัติ ได้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะคะ นั่นเองพร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย และมีระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี Dynamic Cruise Control ด้วยนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าเนาะเวลาขับทางไกลนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับจอค่ะ จอจะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนั่นเองค่ะ มาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นจอนะคะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ กระจกด้านหลังก็ปรับแสงให้อัตโนมัตินะคะ นี่เลย มาดูกันที่แอร์บ้างนะคะ แอร์ก็ ปรับ ปุ่มปรับแอร์ก็เป็น สามารถปรับ อันนี้จะเป็นพัดลมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะคะ และนี่ก็เป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้เป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะมีระบบนะคะ traction control ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลมาแล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ XLT นี่เลยตรงนี้ อันนี้จะเป็นคอนโซล ไว้เปิดแล้วก็ใส่ สัมภาระได้ค่ะ ภายในห้องโดยสารของเรากว้างมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะคะ คันนี้เราใส่เป็นพรมนะคะ เป็นพรมผ้ายางกระดุมนะคะ แบบนี้เลย จัดการให้นะคะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดค่ะ เป็นเสียงกะระยะนะคะ เวลาเราถอยหลังนะคะ ซึ่งคันนี้ไม่มีกล้องมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ข้างหลังก็จะมีคำว่า XLT นั่นเองค่ะ บันไดข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบันไดและนี่ก็เป็นบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานค่ะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ก็จะมาเป็นทรงนี้เลยนะคะ ซึ่งพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ แบบนี้เลย ไฟจัดหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนั่นเอง ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดเลยทีเดียวค่ะ คุ้มมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะที่สนใจนะคะ เอารถไว้ใช้ ส่วนตัวนะคะ หรือไว้บรรทุกของขนของนะคะ หรือเอาไว้ค้าขายนะคะ ในช่วงนี้ก็สถานการณ์นี้ก็รถกระบะนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าใช้บรรทุกของได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ มาพร้อม สีดำนะคะ เป็นดำเงาค่ะ อันนี้นี่ค่ะดำเงานะคะ แล้วก็เป็นยางนะคะ จะเป็นยางจะเป็นยางบิสโตนนะคะ ซีรีส์ของยางก็จะเป็นซีรีส์ 265 นะคะ 65R17 นั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นดอกยางที่ เกาะถนนที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ รถเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรถแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ กับโปรโมชั่น 7,500 บาทนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ ก็ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้นะคะปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะสำหรับช่องทางการติดต่อก็สามารถกดลิงก์นะคะ ด้านล่างนะคะ ในเป็นลิงก์ LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเกิดว่า ตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 083-982-5161 เนฟอร์ดยินดีบริการนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ